สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มื้อนี้พ้อกันอยู่สวนคือเก่าค่ะ
ครับผม
พ้อกันอยู่มุมใหม่เนาะ <laughs> มื้อนี้ล้างผักค่ะเฮาก็ตัดมาแล้วเนาะตอนตัดคือบ่ได้ถ่ายพี่น้องเบิ่งเด้อจ้าพี่น้อง เพราะว่าเฮามาแบบเปล่าๆเลย นะคะเฮาก็มาตัดแต่ง เอาใบเหลืองเพิ่นออกเนาะใบบ่งามออกค่ะ เดี๋ยวตัวนี้เอาไว้ให้เพิ่นเอาไปให้ไก่ค่ะพี่น้อง
แม่นครับ ให้ไก่ให้เป็ดให้ไก่
ใบบ่งามนี่รีออกเลยเด้อจ้ะ แล้วแต่ใบสวยๆ
ส่วนมากมีแต่เบบี้คอร์ด
กินได้ทุกใบ
ผักในแปลงตัดเบิดแล้วเด้อครับผมบ่เหลือแล้ว เหลือแต่ในน้ำหยดเนาะ สองแถวสองสามแถว
กับไอ้ ผักกาดหอมก็ยังอยู่น้อยๆใบแบบนี้เด้อค่ะ
นอนเพิ่นแถเพิ่นเล่มมันสิเบิ่งบ่งามเนาะแล้วก็ตัดออก
พี่น้อง ห่อแน่นเลย
นี่เจอกันตลาดเมืองแก่เด้อครับผม ตลาดเมืองแก่ที่ไปเมื่อนั้นขายดีๆ แต่เบิ่งมื้อนี้สิเป็นจั่งใด
แน่นปึ๊กเลยจ้ะ
ไปเมื่อวานนี้ ผักกาดหอมหลายแฮงเนาะนำตลาด <laughs> ตลาดทุ่งวังผักกาดหอมหลายคักเมื่อวาน
ใบเพิ่นใหม่แบบนี้เนาะ เฮาก็เอาออกเลยค่ะเหลือสวยๆเลย ใส่ถุงไปเพิ่นสิได้งามๆ ไก่ก็กินดีใบ
กินดีไก่กับเป็ดกินดีดี
ก็มีห้อยหนอนห้อยหยังกินเลยเนาะ ใบเหลือง คันหน้าร้อนแบบนี้แหละ ใบเพิ่นสิ
คันฮ้อนใบมันสิไหม้ปลายใบเพิ่นสิไหม้
ไหม้ หรือว่าเพิ่นสิเป็นใบสนิม
ใบสนิม
โรค
ย้อนว่าอากาศร้อนแรงเนาะ บ่คือปลูกในโรงเรือนเด้อพี่น้องโรงเรือนมันก็มี กรองแสงเนาะ
แต่ต้นเพิ่นแข็งแรงนะ
แต่อยู่แดดต้นแข็งแรง
จ้าต้นเพิ่นแข็งแรง บ่เหี่ยวไวแหมเวลาเราเก็บไปนี่
แม่น
เพิ่นก็สิเพิ่นว่าบ่แม่นเพิ่นบ่มักแดดเด้เพิ่นก็มักแดดคือกันน่ะสลัด
แต่บ่ได้มักแดดจัด
ต้องให้เพิ่นรับแดดแหน่ ต้นจั่งบ่ยืด
แดดอ่อนๆ
คันบ่มีแดดนี่ต้นยืดค่ะ เพิ่นสิบ่ห่อแบบนี้เด้เพิ่นสิยืดยาวไปเลย
ไข่อีกแต่นัดหนึ่งหรือสองนัดนี่ประมาณนี้ก็เบิดแล้วครับ ผักเฮาก็สิเหลือใน น้ำหยดสองแถวพี่น้อง เบิดเลยเด้อครับรอบนี้
ล้างอันนั้น เบบี้คอร์แล้วเนาะเฮาก็จะมาเก็บผักกันค่ะ
ผักกาดหอม
ผักกาดหอม
นี่ดิมื้อนี้เอาไว้ ให้มื้อหลังเนาะ ผักกาดหอมกัน เป็นหมัดที่เก่าเด้อ
เห็น FC เพิ่นคอมเมนต์มา ผักกาดหอมนี่ เพิ่นตัดนี่ไหมแล้วก็เอาตอก หอย เป็นพวงเป็นพวงพวงละ20เพิ่นขาย แบบนั้นก็ดีกันเลย
ดี
ตัดเฮาบ่ต้องไปล้างหางไปตัด
ถ้ามีตอกมันบ่มีตอก
แล้วเสือกฟางว่ะ หอย เสือกฟางสอดใส่ น้ำกาลไว้ มันจะก้อนใหญ่ๆอวบๆเลย
เก็บไป เครื่องแปลง
อะไรที่คือเหมือนนั่น โอ้เดี๋ยวอีโม อีโมอยู่นี่เขาจับได้หลายตัวแล้วได้
เดี๋ยวมกหนึ่งแล้ว
หลายหลาย มันจะตัวใหญ่ๆเพิ่นมาอยู่นี่เนาะเพิ่นเย็นเนาะ
แม่นเย็นเด้ เย็นพอมีอาหารให้กินพอ
หนอน มากินหนอนน้ำต้นสลัด
กินนอนกินแป้ง
สองกอ
เขียดที่แอหน่อย
เขียดอีมื่น
เขียดที่หมื่นบ่ เขียดที่หมื่นเขียดที่เอะ เขียดค่าค่ำดิ มีหลายชื่อแห่งกันดิ มีหลายชนิดมันเป็นมีหลายชื่อมีหลายชนิด
น้ำสีบกแห้ง มันไต่เขียนนะฟังสี ตัด แดดฮ้อน
ตัดใส่ถุงนะ
ใส่ถุง ผสมให้เพิ่น บางคนเพิ่นก็มักแบบผสมแหม
แต่ตัดแล้วมันง่ายเนาะ
ง่ายงามนะ
ตัดง่าย
ต้นนี้ โอ้เนาะ
ปลูกห่างๆแต่ก็ใหญ่ดี
ก็ใหญ่คัก
เก็บเสร็จเด้อครับผมมื้อนี้ได้4ตะกร้าเด้อครับ ว่าผักก็เหลือบ่หลายแล้ว ถ้าสิเก็บไปมื้อนี้หลายเดี๋ยวมื้ออื่นมันก็สิพอกระเทือนเนาะก็เลยเหลือไว้เพื่อตลาดต่อไปนำจักหน่อย เพื่อจะไปอีกจักตลาด2ตลาดเนาะ นี่ครับผมเขามีแต่สลัดนะส่วนมากมื้อนี้ครับผักชีจีนนะครับผม มื้อนี้ผักขมบ่มีเด้อครับผักขม เพราะว่าบ่ได้เอาหญ้าข้าวโพด ข้าวโพดเฮาก็ ยังอายุยังบ่ทันถึงเดือนนะครับถ้าสิถึงเดือนเพิ่นก็วันที่26เด้อพี่น้อง ถึงเดือน ก็ถือว่าเกิดดีเด้อครับให้หญ้าบ่ทันแล้วเหลืออีกหลายร่องอยู่เฮายังบ่ทันว่าง มะเขือเทศมื้อนี้บ่ได้เก็บเด้อครับเพราะว่าเก็บไปเมื่อวานแล้ว นี่บักพริกอันนี้หน่วยดกดกพี่น้องมึง แต่ว่าเพิ่นบ่ได้เผ็ดแห้งเด้อครับเพิ่นบ่ได้เผ็ดแห้ง เผ็ดแบบ
พอดีเนาะ
พอดีพองามเผ็ดคือจักสิกินเล่นได้นี่แหละ
<laughs> กินกับปลาสม
แม่นกินกับปลาส้มที่กันแห้งหน่วย
กับแหนม
หน่วยดกดกหน่วยสีสังลางอยู่
ยำเป็นหน่วยเป็นหน่วยเลยค่ะ
ซื้อมาต้นเท่าไหร่ก็
2 บาท
2 บาทพี่น้องนี่ อันนี้ซื้อมา5ต้น6ต้น
คุ้ม
<laughs> 6ต้น ก็ซื้อว่าต้นละ2 บาทก็ซื้อหมูบักเขือมานำเนาะ ซื้อมานำกัน
นี่ต้นซ้ำนี่แค่2 บาท
นี่ครับต้นละ2 บาท อันนี้เขาปลูกใหม่บักเขือลงใหม่
บะเขือ โปะ
เขือม่วงบ่
เตาเขือเขียว
อ๋อเขียวไข่เต่าไข่เต่าหน่วยเรียวๆเนาะ
แล้วก็ไผ่ตูลาว
ไผ่ตูลาว
โหระพาไผ่ตูไทยค่ะ
กำลังปลูกใหม่ ตัวนี้เป็นผักอีตูลาว กำลังปลูก
กำลังแตกไงแหนง
กำลังแตกที่จริงเขาต้องเด็ดปลายเลยนั่นบ่ เด็ดได้บ่ ผักอีตูลาวก็มีโหระพาก็มีใบกะเพราก็มีครับปลูกใส่น้ำหยดไว้ สลัดเท่ากันเลยอยู่2แถวนะครับผม2แถวกับอีก ทั้งหัวมุมนั่นหน่อยๆไปขายตลาดต่อไป ถ้าพูดก็เกลี้ยงกันเด้อครับผมเบิดแล้ว ก็ลงเป็นหอมแบงไว้เนาะหอมแบงกับหอมเลยลงไว้ นี่สลัดกระเรือครับซ้ำเห็นนี่แหละพี่น้องนี่ เดี๋ยวไปขายตลาดอีกประมาณมือหนึ่งหรือ2 มือประมาณนี้แหละ เดี๋ยวก็ว่างๆได้สิมาขึ้นแปลงไว้ ตากดินไว้ นี่ดอกสลัดจะหน่อยไก่พ่อเก็บละ ตัวนี้เป็น
คอสใหญ่
คอสใหญ่
คอสเขียวก็ใหญ่ๆอะค่ะ
นี่ตัวนี้เนี่ยมันนี้เขาสิมาเก็บเอาบริเพิ่น นี่พี่น้องนี่เพิ่นสิมีเม็ดอยู่นี่
พอเก็บแล้วนี่แห้งแล้ว
แห้งแล้วพ่อเก็บแล้ว
เก็บไปตากแดดได้แดดเดียว
แม่น
แล้วก็เก็บเม็ดเพิ่นใส่ตู้เย็นไว้เลย
ใส่ตู้เย็นไว้
นี่พอเก็บแล้วแหละ
แม่นพ่อเก็บแล้วตอนนี้
แห้งแล้ว
เฮ็ดอุยุอยู่เนาะงามเนาะเบิ่งนะพี่น้อง <laughs> ปลูกได้หลายเด้อครับนี่
เอาวิธีเฮาเก็บเฮาก็ตัดไปเลย
แม่นตัดไปทางเก็บในห่มพุ่นละ
เอาถุงใหญ่ๆมาซุบเลย
แล้วก็
ซุบแล้วก็ตัด
คอเอาติ
แม่แล้วก็เคาะเคาะเคาะเอาค่ะไปตากแดด
เนาะ
บ่ยาก
เพิ่นยังบ่ทันเบิดเด้อพี่น้องตัวนี้ยังบ่ทันแก่ให้มันนี่
โอ้หลายเป็น
ยังเป็นดอกหลาย
พันๆมิด
แล้วก็ต้นนี้ก็ กำลังสิเริ่มหลาย
นี่หลายแฮง โฉบางใหญ่
เพราะเฮาคัดที่ต้นสมบูรณ์ไว้นะพี่น้อง ต้นแม่พันธุ์ที่เพิ่นสมบูรณ์ไว้ ก็เลยงาม
อันโคตรเกาหลีแห่งแต่ใหญ่แฮงกอเดียว
แม่น ทั้งหัวแปลงก็มี
ใหญ่ใหญ่
ปุ่นครับปุ่น คอสเกาหลี
ก็หล่นเนาะ
พริกเขาสิเก็บไปขายราคาจะหาจาก10เนาะ เอาไว้ก็ล่นถิ่มไปซื้อ
กินบ่ทันค่ะ
บ่แนวกินเหรียญเนาะพี่น้อง กินเหรียญได้คือบักองุ่นของ
บ่ทันก็ไปขายนี่มันเป็น
แม่นเป็นโรคยังบ่รู้เลย เพิ่นสิมีแต่เพิ่นสิมียาใส่อยู่ดอกพวกมื้อนี้แต่เราบ่เคยเฮ็ดบ่เคยทำนะ เราก็เคยปลูกแต่แค่กิน
ใช่
อากาศดีครับวันนี้อากาศร้อน ดีในที่นี้หมายถึงร้อนเด้อ <laughs> บ่ได้ว่าเย็นสบายเด้ ปลูกซ้ำนี่ก็บ่ต้นกินดอกพี่น้องบักพริกแต่เฮาว่าสิปลูกแต่แค่กินอย่าไปปลูกหลายเด้อพี่น้อง ปลูกหลายเป็นภาระซื่อเด้ปลูกแต่4-5ต้นนี่บ่ต้นกิน
ปลูกขายปลูกหลายๆเลย
ถ้าปลูกขายน่ะปลูกโลด ถ้าปลูกกินบ่ต้องปลูกหลาย แต่สิกินบ่ทัน บักเขือกัน 4-5ต้นก็พอ เฮ็ดจั่งใดก็กินบ่ทันดอกพี่น้องเบิ่งเพิ่นออกมาออกคักออกแหน่เฮาก็บ่ได้ใส่หยังพี่น้องก็ใส่ปุ๋ยธรรมดานี่แหละให้น้ำให้น้องธรรมดานี่แหละ แต่เพิ่นงามเนาะ เบิ่งว่าแต่ละต้นนี่โอ้ย ผมว่าเป็นดอกมาดอกใดติดหน่วยดอกนั่นพี่น้องนี่ เกิดคักอีหลี ม่วงก็ มะม่วงก็ได้ขายเด้อพี่น้องนี่มีคนมาซื้อผมเก็บขายโล20 บาท <laughs> เขามาขอซื้อ เขาบ่ได้ซื้อไปกินแต่เขาซื้อไปเฮ็ดยำบักม่วงเฮ็ดหยังขายจังซี่นะ ถ้าว่าเขามาขอไปกินผมก็ให้กินแหละ อันนี้เพิ่นเอาไปขายเนาะ ไปเฮ็ดขายเพิ่นขอซื้อก็เลยขาย ถ้าขอไปกินเนี่ยก็ให้คือเก่า นี่เพิ่นขอไปขายไปเฮ็ดขาย นี่ครับ สามหน่วยก็เกือบโลแล้วพี่น้องนี่สามหน่วยนี่เกือบโลแล้ว นี่แต่หน่วยงามๆหน่วยดกคักข้างในพี่น้องพุ่นน่ะเอ๊ะอยู่ มีแต่หน่วยเด้อครับข้างในนี่เบิ่งนี่ คลิปได้ก็ให้แต่พี่น้องเบิ่งบักม่วงนั่นแหละ นี่ หน่วยดกใหญ่ไว นี่หน่วยรุ่นที่4รุ่นที่5เพิ่นกำลังเป็น จอดอกมาใหม่ก็มี บางก็บ่ติด หักออก ไปเดี๋ยวเราไปเจอกันอยู่ตลาดนะครับผม ต้นนี้ก็สิ รอลงแปลงเนาะรอว่างกันเดี๋ยวเสียลงแปลง ต้นนี้ก็เป็นสลัด คลุมผ้าไว้ นี่ครับ ผักกาดหอม สี่ตะกร้าพ่อมาพี่น้อง ตลาดเมืองแก่นะครับผมเจอกันตลาดเมืองแก่ครับเดี๋ยวไปเจอกันอยู่ตลาดพี่น้องไป เจอกันตลาดครับผม